ว้าย กูจะบ้า มันไม่เล่นนะ ยอด 2,000 ภายใน 8 ชั่วโมง ลงคลิปตอนตี 2ไม่เล่นนะ กูจะบ้าตอนนี้แป๊บนึงหวีผมก่อนหวีผมก่อน เพื่อความสวยงามของใบหน้า โอเค ทุกคนอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิง อย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิง อย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิง ของเขาจริงจริงๆมาก คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ฉันลงคลิปไปค่ะและพร้อมท่องคาถาอุ๋งอิง ลงคลิปตอนตี 2เพื่อท้าทายระบบอุ๋งอิง ตื่นเช้ามา ยอดผู้ติดตามขึ้นมาอีก 2,000 เพื่อที่จะได้ 50,000ดิฉันบอกไว้ว่าสิ้นเดือนนี้ 30 ขอให้มันถึง 8 ชั่วโมงถึง คือกูจะบ้า ตอนนี้กูช็อกไปแล้ว คุณผู้ชมค่ะ คือดิฉันไม่คิด คือเอางี้ดิฉันอะคิดว่าฉันจะร่วมฉลองวันที่ดิฉันไปตะวันนายอด 50,000ไหน ใครเป็นตัวการ ใครเป็นตัวการ คือ ช็อก คืออันนี้คือช็อกจริง เมื่อกี้คือนอนอยู่ แล้วก็คือปกติจะอาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็ขึ้นไลฟ์ใช่ไหมไอ้ขึ้นอัดคลิป แต่นี่คือมันไม่ได้แล้ว คือมันต้องความรู้สึกอย่างนี้เลย คุณผู้ชมอย่าเล่นกับระบบอุ๋งอิงนะคะ อย่าเล่นกับระบบอุ๋งอิงคาถาอุ๋งอิงเขาของจริงค่ะ ดิฉันจะมากับตัวแล้ว รีวิวโดยผู้ใช้งานจริงค่ะ จะมีไหมใครลงคลิปตี 2อุ๋งอิง ตื่นเช้ามา 8 ชั่วโมง ยอดเมื่อกี้ 49,008 49,945 กดรีอีกหนึ่งทีปรึบ เด้งขึ้นมาเลย 50,011 คน กูจะบ้า คือกูจะบ้าของจริง คืออันนี้คือกูจะบ้าของจริง อย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิงนะคะ ดิฉันพูดเลยว่าพ่อฮักแม่เขาฮักจริง แล้วตอนนี้คือดิฉันช็อกไปแล้ว คืออาการตอนนี้ดิฉันคือช็อกไปแล้ว ใครมันจะไปคิด ใครมันจะไปฝัน ฝันที่ไม่กล้าฝัน ดิฉันถึง 50,000 sub แล้วค่ะคุณผู้ชม ดิฉันถึง 50,000 sub แล้วคุณผู้ชมค่ะ ทำ YouTube มา 2 ปี ยอดกูถึง 20,000 กูก็ดีใจแล้ว วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นเพราะเด็กผู้หญิงคนนี้ทำให้ คาถาอุ๋งอิงประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทำให้คนทำเป็นคนในมุมคนเป็นครีเอเตอร์ก็มีความสุข เหตุผลต่างๆนานาเราเคยอธิบายไว้เยอะมากๆว่าทำไมเราถึงกลายเป็น content creator ที่มีความสุขได้ทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าเราได้มาเจอกับวงการแฟนดอมที่เป็นวงการหมอลำด้วยนะ วงการหมอลำนี่แหละทำให้ชีวิตดิฉันกลายเป็นเด็กมากยิ่งขึ้นทำให้ฉันมีความสุขแล้วก็ขยันในการทำคอนเทนต์มากยิ่งขึ้น พบเจอกับเรื่องราวดีๆในชีวิตมากยิ่งขึ้น แต่ดิฉันไม่คิดค่ะคุณผู้ชมค่ะว่า เราไปเล่นกับระบบเขาอะ ระบบเขาเร็วมากเลยค่ะคุณผู้ชม คือ เอาจริงๆนะ ตั้งใจว่าวันที่28นี้ที่ว่าอุ๋งอิงมาตะวันนาอุ๋งอิงมาตะวันนา28หรือ29นั่นแหละเอ้ย30คือตั้งใจว่าวันที่3นั่นแหละ ว่าจะไปฉลอง ยอดวิว 50,000 ซับ 8 ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่ อย่าว่างั้นว่างี้อย่าว่างั้นว่างี้เมื่อกี้นี้เนี่ยก่อนลงโพสต์นั้นน่ะ ก็คือ 49,000 ขึ้นมาแบบภายใน2นาทีอ่ะ ขึ้นมาภายใน2นาทีอ่ะ คือดิฉันเข้าไปดูใช่ป่ะตอนแรกอ่ะมัน 40,000 เท่าไหร่วะ 49,945 คนขาดอยู่อีกประมาณ75คนถึง ดิฉันกดรีปุ๊บ 50,011 และตอนนี้เท่าไหร่แล้วดิฉันรีอีกหนึ่งที ไหนไหนแสงมาแสงมา 50,022 ขึ้นมาทีละ10ทีละ10ทีละ20 10 20 30แต่เมื่อกี้ขึ้น100 อย่าไปท้าทายกับเขานะคะอำนาจมืดนะคะคุณผู้ชมค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดล่ะดิฉันต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่านี่ไม่ใช่ความงมงายนี่คือปรากฏการณ์ของวงการแฟนดอมที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เท่านั้นเลย ใครมันจะไปบ้าลงคลิปตี 2แล้วก็นั่งกระถาถูสวดคาถาสวดมนต์อุ๋งอิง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 อยู่งี้แล้วสวดนานมาก <coughs> มีคนมาพิมพ์คอมเมนต์ว่าอะไรวะแม่แม่แม่อย่าสวดเยอะเกินอย่าสวดเยอะเกินเดี๋ยวมันเลยเดี๋ยวยอดเลย แล้วเลยจริง <laughs> แล้วคือจะบอกว่าตอนที่ท่องอ่ะจริงจังด้วยนะคือจริงจังเพราะว่าเราอ่ะอยากให้ยอดมันถึงจริงเพราะว่าเราอยากฉลองไปพร้อมกับทุกคนแต่ว่า ยังไงอ่ะ ดิฉันซื้อตุ๊กตาไปให้ลูกดีกว่า หนูรู้สึกว่า กำลังทรัพย์ในการที่จะให้มาลัยน้องหนูอาจจะยังไม่พอเนาะเพราะว่าหนูก็ยังไม่ค่อยมีเดี๋ยวหนูซื้อตุ๊กตาน่ารักน่ารักไปให้น้องดีกว่าวันที่ไปตะวันนาเพราะว่าหนูอะ ยังจดจำเด็กผู้หญิงคนนี้ในวันที่เขา อยากหมานตุ๊กตาอยู่นะคะแล้วก็ อาจจะเป็นแบบในมุมหนูอาจจะยังไม่ได้มีเงินมีทองเยอะอะไรขนาดนั้นในการไปมอบให้น้องก็อาจจะเป็นตุ๊กตาในวันนั้นเอาไปให้น้องอุ๋งอิง แต่ว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังกับตุ๊กตาหนูแน่นอนเดี๋ยวหนูจะไปตามล่าหาตุ๊กตาที่คิดว่าเหมาะกับน้องที่สุดแล้วก็มาจากหัวใจของเรามากที่สุดเพื่อที่จะไปให้น้องในวันนั้น นะคะ มีความสุขมากมีความสุขมากมันเป็นแบบเนี่ยคือชีวิตของมนุษย์จริงๆเว้ย ที่ทำคอนเทนต์น่ะแล้วบางคนแบบ พยายามที่จะตื่นมาแต่งหน้าคิดคอนเทนต์กัน ตั้งใจทำนู่นนี่นั่น blah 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 แต่ว่าสิ่งที่เราพบเจอนะทุกวันนี้คือแค่เราจริงใจกับคอนเทนต์น่ะถ้าแล้วมันมีคำคำหนึ่งที่ทุกคนว่าคุณลงคลิปตี 2ถ้าคุณพร้อมทำ เราก็พร้อมดูอ่ะ มันเลยแบบ เฮ้ย มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วนะแล้วอยากให้หลายๆอุ๋งอิ๋งถูกค้นพบอีกเยอะๆมากๆที่ทำให้คนหลายๆคน แบบ ตกหลุมรักในตัวนางแล้วก็เราก็สามารถที่จะป้ายยาให้ใครที่ไม่ได้รู้จักน้องได้รักน้องมากขึ้นหรือคุณเองที่ตกหลุมรักน้องก็ได้รักน้องมากยิ่งขึ้นจากคำพูดในการ recap ของเรา ท้ายที่สุดนี้แหละหนูขอขอบคุณทุกๆยอด sub เลยค่ะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกจนวันนี้ตั้งแต่เริ่มทำช่องเนาะ ตอนแรกไม่ได้ชื่อที่สุด Official หรอกแต่วันนี้มันเป็นที่สุด Official พร้อมกับวงการแฟนดอมมากมายค่ะนะตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าวงการแฟนดอมที่หนูทำนะคะก็มีอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละที่เป็นอันดับหนึ่ง นะคะที่เราแบบรักแล้วก็ศรัทธาในตัวน้องมากๆวงการศิลปะบันเทิงค่ะเช่นหมอลำโปงลางค่ะหรือว่าศิลปะนิพนธ์นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งวงการ รายการทีวีค่ะชิงช้าสวรรค์ The Survivor Thailand หมอลำไอดอลนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำเช่นกันวงการนางงามค่ะ Miss Grand Miss Universe นะคะอะไรต่างๆที่สามารถ support ประเทศไทยได้แล้วก็ recap ในมุมมองของเราแล้วก็จะทำในเรื่องนี้ต่อไป รวมไปถึง วงการ K-POP ค่ะแวะไปบ้างบางอันที่อยากทำจริงๆแต่ว่าไม่ได้ไปเยอะมากวงการ T-POP ค่ะวงหลักๆก็จะมีวง BUS ค่ะแล้วก็มี The Survivor Thailand ที่กำลังจะเดบิวต์ตอนนี้ที่ทำบ่อยๆแล้วก็อื่นๆอีกมากมายหลายๆหลายๆวง T-POP ที่เรา recap เป็น Daily รายวันนะคะ ท้ายที่สุดนี้ล่ะ วงการศิลปะบันเทิงที่เรากำลังทำอยู่มันอาจจะช่วยขับเคลื่อนในบางมุมได้แล้วก็อาจจะแบบเป็น topic ในการพูดคุยกับทุกๆคนได้ หนูขอขอบคุณเด็กผู้หญิงคนนี้เลยค่ะอุ๋งอิ๋งที่มาทำให้ช่องนี้มัน เติบโตแบบก้าวกระโดดถ้าเป็นเหรียญคริปโตมันก็โอ้โหถ้าเป็นหุ้นมันก็ขึ้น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 อย่างนี้ คือตอนนี้คือเป็นหุ้น คือขึ้นเอาขึ้นเอาเขียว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 ทุกเดือน นะคะแล้วมันทำให้พี่กลายเป็นผู้ใหญ่ในอายุ31ที่แบบโคตรจะ มีความสุขเพราะเด็กอายุ18เลยอะ มันเลยแบบมันเลยไม่อายอะที่คนอายุ31จะมานั่งกรีดเด็กอะแล้วคนก็จะแบบมาบอกว่าเป็นบ้าเหรอมานั่งกรีดเด็กทำไมอะไรเงี้ยกูก็จะบอกว่าเอ้าในด้อมกูมีคน50 60เขากลายเป็นคนมีความสุขได้ก็เพราะว่าการหวีดศิลปินการตามศิลปินการกรีดอุ๋งอิงเนี่ยแหละทำให้เขาแบบประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ขอบคุณทุกคนนะคะไม่รู้จะพูดคำพูดอะไรเลยนอกจากขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆ ที่ยังชอบในช่องนี้แล้วก็ support แบบนี้ต่อไปนะคะแล้วไงก็จะเอาโล่ YouTube หมื่นแสน sub มาฝากทุกๆคนเร็วๆนี้แน่นอน แล้วก็จะขยันมากยิ่งขึ้นค่ะในการทำคอนเทนต์จริงใจกับคอนเทนต์มากยิ่งขึ้นนำเสนอมุมที่หลายๆคนไม่ได้นำเสนอเพื่อที่จะ ผลักดันวงการหมอลำแล้วก็อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ให้สู่ฝั่งฝันแบบที่พวกเราเคยบอกกันไว้นะคะ วันนี้ขออนุญาตขอบคุณทุกคนนะคะที่ อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ วันนี้เดี๋ยวเจอคอนเทนต์กันเดือดๆเลยเพราะวันนี้ว่างวันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ